เขาว่ากันว่าเงินเดือนเหมือนผี เข้าบัญชีแล้วก็หายไป เป็นเรื่องจริงอย่างปฏิเสธไม่ได้ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลหรือวันหยุดยาว ที่หลายคนเดินทางไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ใช้เงินไปกับสิ่งที่คุณชอบ สร้างความสุขเติมเต็มความรู้สึกไปอย่างไม่น่าเสียดาย แต่ทว่า ก็ยังมีหลายคน ที่อาจเกิดความกลัว หรือมีความกังวลใจเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น ทำให้มีความเชื่อที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกผีหลอก ผีอำ หากต้องนอนต่างถิ่น ต่างที่ ถึงแม้เรื่องผียังเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ว่ามีอยู่จริงก็ตาม แต่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จะดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้มานีชาแนล นำเสนอเคล็ดลับความเชื่อโบราณ อย่างความเชื่อซื้อเตียง และคาถาซื้อเตียง มาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ เพื่อที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังทุกท่าน รอดปลอดภัยจากการถูกผีหลอก หรือผีอำตามสถานที่ต่างๆ คุณผู้ฟังคะ เราคงจะเคยได้ยิน เรื่องเล่าถึงเหตุการณ์ชวนขนหัวลุก จากการไปนอนโรงแรม หรือการไปนอนโรงพยาบาล ที่ส่วนมากมักจะมีแขกไม่ได้รับเชิญ หรือวิญญาณอยู่ในห้อง ที่เชื่อกันว่าเป็นเจ้าของสถานที่นั้นๆ จนทำให้นอนไม่หลับ หรือบางคนก็ฝันร้าย และบ้างก็เชื่อว่าถูกผีอำ ผีหลอก หรืออาจจะเป็นเพราะคุณไปทำอะไร ที่เป็นการล่วงเกินวิญญาณ และเจ้าที่เจ้าทาง ณสถานที่นั้นๆกันมาแล้วนักต่อนัก ทำให้มีความเชื่อที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเกี่ยวกับความเชื่อซื้อเตียง โดยการวางเหรียญใต้หมอน บนหัวนอน หรือในลิ้นชัก เพื่อขอซื้อเตียงจากวิญญาณต่างๆ ที่สถิตอยู่ในบริเวณนั้น ให้รับทราบว่า เราในฐานะผู้อาศัย ได้ทำการซื้อที่หลับนอนได้อย่างถูกต้องตามธรรมเนียมแล้ว และเป็นการให้เกียรติกับเจ้าของที่ ดังนั้นผู้ซื้อต้องได้รับการดูแลจากเจ้าของที่เป็นอย่างดี คือจะต้องไม่มีสิ่งใดมารบกวน ระหว่างที่พักอาศัย ความเชื่อดังกล่าวนี้มักจะนิยมปฏิบัติกันระหว่างที่ต้องนอนต่างถิ่นและนอนโรงพยาบาล ค่ะ สำหรับผู้ที่เข้าพักโรงแรม ห้องเช่า มักจะวางเหรียญใต้หมอน หรือบนหัวเตียง ก่อนนอน มีเคล็ดว่า ผู้พักอาศัยจะต้องขยับเตียงเล็กน้อย เพื่อเป็นเคล็ดว่าคุณไม่ได้นอนทับที่ของใคร ไม่อย่างนั้นตกดึกมา ท่านอาจจะต้องขวัญผวา เพราะนอนอยู่ดีๆ ถูกผีอำ กระดิกตัวไม่ได้ แน่นหน้าอกจนหายใจไม่ออก ค่ะ สำหรับความเชื่อซื้อเตียงในการนอนโรงแรม เมื่อพนักงานเข้ามาทำความสะอาดห้อง เห็นเหรียญที่วางไว้ใต้หมอน ก็จะเป็นที่ทราบกันดี และไม่กล้านำเหรียญไปใช้ แต่มักจะนำไปทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณ ซึ่งเคล็ดลับนี้เป็นกลวิธีของคนสมัยก่อน ที่เวลาจะไปนอนบ้านใคร ให้เอาเหรียญวางไว้ เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจ ให้คนมาช่วยปู และเก็บที่นอนให้เราด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีเคล็ดความเชื่อนอนโรงแรมต่างๆ ทั้งข้อห้ามและข้อควรทำอีกมากมายได้แก่ 1. ห้ามดันทุรังจะพักในโรงแรมที่เต็มแล้ว หากคุณคะยั้นคะยอจะพัก อาจได้ห้องพักที่มีประวัติไม่ดี ทั้งในส่วนของความเชื่อเรื่องผี และความเสื่อมโทรมภายในห้อง 2. ควรเคาะประตูก่อนเข้าห้อง การเคาะประตูห้องพักก่อนเข้าไปด้านใน ถือว่าเป็นการให้เกียรติเจ้าที่เจ้าทาง หรือผู้ที่มาอยู่พักอาศัยก่อนนั่นเองค่ะ 3. ควรทำให้ห้องปลอดโปร่ง เป็นเคล็ดที่แสดงถึงหลักหยินหยาง เพื่อให้เกิดความสมดุลกันของพลังงานดี และพลังงานร้าย 4. ควรทำให้ห้องมีแสงสว่างตลอดเวลา เชื่อกันว่าเมื่อมีแสงสว่าง จะทำให้วิญญาณมาปรากฏได้ยากกว่าห้องที่มืดไปหมด 5. ห้ามปล่อยให้เตียงว่าง เพื่อเป็นเคล็ดว่าเตียงนั้นมีเจ้าของแล้ว ไม่ใช่เตียงว่างที่จะให้ใครมานอนได้อีก 6. ควรใช้ผ้าคลุมกระจก เพื่อเป็นการป้องกันการตกใจกลัวของตัวเอง ค่ะ และสำหรับความเชื่อซื้อเตียงในการนอนโรงพยาบาล เรียกได้ว่า โรงพยาบาลเป็นสถานที่อันร่ำลือ เกี่ยวกับเรื่องราวสุดเฮี้ยนจากความเชื่อซื้อเตียงอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากก่อนหน้าที่จะมีผู้ป่วยรายใหม่เข้าไปพักอาศัย อาจจะมีคนไข้ที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้ที่เตียงนั้นๆ หรือมีวิญญาณที่สถิตอยู่เตียงนั้นนานแล้ว จึงมีความเชื่อว่าการนำเหรียญบาท 1-3 เหรียญไปวางไว้ใต้หมอน บนหัวนอน หัวเตียง ใต้เตียง หรือลิ้นชัก แล้วบอกกล่าวกับดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนั้นให้ทราบ ว่าเราได้ขอซื้อที่อย่างถูกต้องแล้ว ก็จะทำให้ผู้ป่วย ตลอดจนญาติของผู้ป่วยได้นอนหลับสบายไม่ฝันร้าย คุณผู้ฟังคะ ปกติเวลาอยู่บ้าน หลายคนก็ไหว้พระสวดมนต์กันอยู่แล้ว แต่การไปนอนค้างคืนซึ่งต่างถิ่นที่ไม่ใช่บ้านของตัวเองนั้น เราไม่รู้ว่าสถานที่แห่งนั้นเป็นยังไงบ้าง เคยมีประวัติอะไรมาบ้าง การสวดมนต์ไหว้พระจึงมีความจำเป็น เพื่อเป็นเกราะช่วยปกป้องคุ้มครอง โดยสามารถสวด5คาถาป้องกันผีเหล่านี้ เมื่อเกิดความรู้สึกกลัวผีขึ้นมา ไม่อยากให้วิญญาณเข้าใกล้ เมื่อสวดแล้วจะช่วยให้วิญญาณไม่เข้ามาใกล้ มารบกวนให้เราต้องผวาได้ คาถาที่1 ตั้งนะโม3จบแล้วกล่าวว่า นะโมพุทธายะ มะพะทะนะ ภะกะสะจะ สัพเพทวาปี สาเจวะ อารวะ กาทโยปิยะ ขักขัง ตาลปัตตัง ทิสวา สัพเพยขา ปลายันติ สักกัสสะ วชิราวุธัง เวสุวรรณัสสะ คทาวุธัง อระวกัสสะ ทุสาวุธัง ยมะนัสสะ นยนาวุธัง อิเมทิสวา สัพเพยขา ปลายันติ คาถาที่สอง ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า พุทโธอะระหัง พุทธังรักษา ธัมโมอะระหัง ธัมมังรักษา สังโฆอะระหัง สังฆังรักษา ภูตผีทั้งหลาย คิดร้ายตัวข้า อนันตาสูญเปล่า คาถาที่3ตั้งนะโม3จบแล้วกล่าวว่า อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง ท่อง3จบ คาถาที่4ตั้งนะโม3จบแล้วกล่าวว่า เตเชสุเนมะ ภูจนาวิเว ท่อง3จบ คาถาที่5ตั้งนะโม3จบแล้วกล่าวว่า พุทธัง กันจะธัมมัง กันจะสังฆัง กันจะนะระนะจะ พุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง พุทโธ พันธนะจิตตัง ธัมโม พันธนะจิตตัง สังโฆ พันธนะจิตตัง เอวัง อายุโต โสตลา อิติกันนะ อิติกันนา ท่อง3จบ ค่ะ ความเชื่อซื้อเตียง ถือเป็นความเชื่อที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณ เนื่องจากการนอนต่างที่ต่างถิ่นที่ไม่ใช่บ้านของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักต่างๆ หรือแม้แต่โรงพยาบาล หลายคนมีความกังวลและความกลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็น และเพื่อไม่ให้เป็นการลบหลู่ให้เกียรติกับเจ้าของที่ และสร้างความสบายอกสบายใจ ก็ลองทำตามเคล็ดลับง่ายๆ อย่างการวางเหรียญใต้หมอน หรือบนหัวเตียง ตามที่เราได้แนะนำไว้ นอกจากนี้หากใครที่อยากนอนหลับสบาย แบบไม่ต้องรู้สึกว่าโดนผีหลอก ผีอำ ก็ลองนำ5คาถาซื้อเตียง สวดก่อนนอน เพื่อเป็นเกราะช่วยปกป้องคุ้มครองได้ โดยคาถาทั้งหมดนี้ เหมาะสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาแน่วแน่ ตั้งใจภาวนา ซึ่งถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล อย่างไรก็ตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มา เนื้อหาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ ส่งต่อเป็นธรรมทาน ให้แก่ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ช่องมานีชาแนล หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คุณผู้ฟังทุกท่าน คงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอความสุข ความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ